สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับร้านบีทไบค์ช็อปวันนี้นะครับพี่บีทเอา แซด เก้าร้อย เอ บี เอส มาให้เลยนะครับ เป็นหกสีหกสไตล์นะครับ เรามีสีเทาโครงแดง สีแดง สีน้ำเงิน สีดำสีแลมเทาแลมโบ สีเขียวมาให้เลือกหกสีหกสไตล์นะครับ เอามาที่คันแรกเลยนะครับคันนี้นะครับ ราคาเป็นยังไงบ้าง
ราคาดีมากนะคันนี้สียอดฮิตเลยนะเทาโครงแดงราคาเปิดให้เพียง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้เลขมาอยู่เพียง หนึ่งหมื่นสามพัน โลเท่านั้นนะอ่าใครตามหาสีนี้อยู่ต้องมาจับจองเลย
ได้ของแต่งแบบว่า ได้ของแต่งมาแบบแต่งหล่อๆเลยมี crash bar มีท่อแต่ง เอส ซี กระจกปลายแฮนด์ชิลแต่งคาร์บอนโอ้โหท้ายสั้นแต่งแบบครบๆหล่อๆ อันนี้จะเป็นสีปี สิบเก้า เลยนะครับ แล้วก็มาต่อคันที่สองกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวสีแดงเป็นตัว special แล้วนะครับ ราคาเป็นยังไงบ้าง
ราคาเปิดให้เพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะแต่งเต็มคันนี้นะคะมีท่อแต่งไทเทเนียมนะคะกันสะบัดโอลีนมือเบรกมือคลัตช์แต่งกันล้มแต่ง
กระจกแต่ง
โอ้โหแต่งเต็มแบบนี้ต้องคันนี้เลยนะคะราคาดีมากๆเงินสดลดได้ไหมหนึ่งแปดเก้าค่ะ
ราคาเท่าไหร่ โอ้โห ราคาเงินสดเอาง่ายๆเลยนะ แซด เก้าร้อยพี่บิ๊กก็ใครซื้อเงินสดเอาส่วนลดจากหน้าป้ายไปเลยคันละหนึ่งหมื่นอ่ะมาต่อคันที่สี่ที่สามเลยแล้วกัน
โอ้โห
สีน้ำเงินเป็นตัว special เหมือนกัน คันนี้ราคาเท่าไหร่บ้าง
อ่ะคันนี้ราคาเปิดให้เพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทจัดสภาพมาให้หล่อๆพร้อมใช้แบบนี้เลยอ่า
ก็แต่งหล่อๆเหมือนกัน อ่ะ คันที่สี่เป็นสีดำล้วน คันนี้ก็ได้แต่งหล่อๆมามาอีก
และเลขมาอยู่เพียง เจ็ดพัน โลเท่านั้นนะคันนี้อ่าสวยมากๆราคา
ราคาเป็นยังไงบ้าง
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคันนี้เงินสดลดได้ หนึ่งหมื่น ทุกคันนะคะอ่าเสียบีจัดให้
เอาง่ายๆเลยก็คือแต่งทุกคันเลยนะครับ แล้วเรามาต่อคันที่ห้าอันนี้เป็นสีเทาโครงเขียวเทาแลมโบเลยนะครับ
เข้าใหม่
เปิดราคาอยู่ที่เท่าไหร่เงินสดเอาไป หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทพอฟรีดาวน์คันนี้ฟรีดาวน์เท่าไหร่
อ่าจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์นะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้ราคาประหยัดต้องคันนี้เลยนะคะ
ค่างวดอยู่เท่าไหร่ไม่รู้
อ่าค่างวดก็จะอยู่ประมาณ สามพันหกร้อย
นี่เป็นยังไง แล้วก็มีสีคันสุดท้ายนะครับ เป็นสีคันที่หกเป็นสีเขียวดำราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครซื้อเงินสดก็มีส่วนลดมาแล้วนะครับ คันนี้เป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้สวยจริงๆและที่สำคัญตอนนี้พี่บิ๊กก็มาบอกโปรโมชั่นหน่อยนะครับ
สวยมาก
ซื้อรถกับพี่บิ๊กวันนี้นะครับ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศไทย ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์คืออะไรนะครับ ฟรีโอน ฟรีพรบฟรีค่าดำเนินการ ฟรีค่าเซ็นเอกสาร ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศไทย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไม่ต้องเสีย และที่สำคัญผู้หญิงผู้ชายซื้อกับพี่บิ๊กได้หมดนะครับทั่วประเทศไทย อ้าวใครที่จะมารับโปรโมชั่นรีบมาดูรีบมาจับจองก็ฝากคลิปนี้ แซด เก้าร้อย ไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ